แต่งหน้ากันนะทุกคนนี้มาอยู่บ้านแฟนแล้ว ก็เดี๋ยววันนี้จะออกไปซื้อของทำเค้กกัน ว่าจะทำเค้กเป็นเค้กแครอทที่ plan ไว้อะนะ แล้วก่อนแฟนเราจะออกจากบ้านนางบอกไว้ด้วยนะว่าเนี่ยเลิกงานจะกลับมาบ้านประมาณบ่าย 3นะ น่าจะ feel แบบว่า feel บอกให้เตรียมตัวแต่ว่าไม่พูดตรงๆนะ ว่ากลัวน่าจะเกรงใจเราไม่อยากแบบเร่งอะไรอย่างงี้ เพราะว่าบางทีอะนางกลับมาบางทีเรายังมอมอยู่เลยยังแบบว่าน้ำไม่อาบ ฟันไม่แปรงนอน นางก็เลยแบบว่าชี้แจงนิดนึงว่าว่าจะกลับเวลานี้เวลานี้นะ แล้วก็วันนี้โทรไปหาที่ทำงานมา เพราะว่าตารางเวรเราหัวหน้าคือเรามีหัวหน้าตัวจริง แล้วก็มีหัวหน้าตัวปลอม หัวหน้าตัวปลอมคือเหมือนหัวหน้าฝึกหัดอะเพิ่งจะมาฝึกเป็นหัวหน้าอะไรแบบเนี้ย แล้วเหมือนนางจัดตารางเวรแบบมั่วไปหมดเลย บางคนที่แบบว่าขอพักร้อนไว้ก็ไม่จัดพักร้อนให้ บางคนขอหยุดก็ไม่ได้หยุด แต่บางคนไม่ได้ขอหยุดก็ได้หยุดอย่างเช่นเราเนี้ย ไม่ได้ขอหยุดใช่ไหม แต่ว่าได้หยุดเพราะปกติเราทำงาน7ดึกใช่ไหม ทำงาน7ดึกหยุด7วัน แต่ว่าเราได้ทำงานแค่6ดึก ไม่รู้ว่าเพราะอะไรเหมือนกัน อาจจะเป็นเพราะว่าชั่วโมงเกินเราเยอะอะไรเงี้ย แล้วเราต้อง แต่คนอื่นอ่ะ คนที่เขาต้องมาขึ้นต่อเราสมมติว่าเขาไม่ได้อยากขึ้น8ดึกใช่ไหม8ขึ้นไปดึกติดกัน8คืนนะมันก็ ไม่ใช่เรื่องง่ายเนอะปะ แต่คนนั้นอะต้องขึ้น8ดึกแล้วเรากลายเป็น6ดึกงงว่าทำอย่างนั้นทำไม เราก็ขึ้นได้อะไรเงี้ย แล้วคนที่เขาต้องขึ้น8ดึกอะคือคนที่ เหมือนแบบว่าชั่วโมงทำงานติดลบอะไรเงี้ย ซึ่งชั่วโมงทำงานติดลบก็ไม่ใช่ความผิดเขา เพราะว่าเป็นเวรที่เธอเป็นคนจัดเอง หัวหน้าเป็นคนจัดเองว่าเธอจะต้องขึ้นเวรเท่านั้นเท่านี้ แล้วสุดท้ายมันออกมาติดลบอะไรเงี้ย ก็ไม่ใช่หน้าที่ที่เขาจะต้องมารับผิดชอบด้วยการขึ้นเวรดึกติดต่อกัน8คืนออกปะ ไปขึ้นวันอื่นก็ได้ แบบอาจจะหยุดเวรวันหยุดจาก1วันเหลือเป็นแค่วันหยุดจาก2วันเหลือแค่1วัน แล้วก็ค่อยขึ้นเวรเช้าหรือเวรบ่ายต่ออะไรเงี้ย มันก็ทำได้เนอะปะ ไม่จำเป็นจะต้องมาขึ้นดึกอย่างเดียวให้มันเหนื่อยให้มันร่างกายไม่ไหวอะไรเงี้ย ก็งงไม่เข้าใจหัวหน้าเหมือนกัน ว่าเขาทำไมถึงทำอย่างนั้น แล้วตารางเวรเราปกติเราจะต้องขึ้น ศุกร์ถึงศุกร์ใช่ปะ ศุกร์นี้ถึงศุกร์หน้าอะไรเงี้ย แต่เขาจัดให้เราขึ้นอาทิตย์ถึงอาทิตย์แล้วเราก็กังวล เพราะว่าถ้าเป็นอย่างนั้นนะปกติเราจะได้หยุด1อาทิตย์ แล้วก็ทำงานถูกถึงศุกร์ แล้วก็หยุด1อาทิตย์ใช่ปะ แต่ตอนนี้มันกลายเป็นอาทิตย์ถึงอาทิตย์อะ วันอาทิตย์ถึงวันอาทิตย์เงี้ย เราก็กลัวว่าอ้าวแล้วเวรพักร้อนที่เราขอไว้ศุกร์ถึงศุกร์อะ วันพักร้อนก็คือวันที่เราต้องไปทำงานถูกไหม เราก็เลยใช้พักร้อน แล้วตอนนี้พอวันทำงานมันเปลี่ยนเป็นอาทิตย์ถึงอาทิตย์อะ เท่ากับพักร้อนเรามันก็จะไม่ตรงแล้วสิ ไม่ถูกต้องแล้วสิ ถูกปะ เพราะว่าเราทำงานศุกร์ถึงศุกร์ถึงศุกร์ แล้วมาเปลี่ยนเป็นทำงานอาทิตย์ถึงอาทิตย์ แล้วเราขอพักร้อนศุกร์ถึงศุกร์ ถ้าเกิดว่ามันจะไม่พอดีใช่ไหม แล้วพักร้อนเราจองตั๋วกลับไทยไปแล้วเดือน11 เดือน11แล้วตอนนี้ อ้าว ถ้าเกิดเธอจัดเวรนี้มันก็จะไม่นี่ใช่ปะ แล้วทีแรกเราจะโทรไปคุยตั้งแต่วันที่เราเห็นตารางเวรแล้ว แต่เรา เพื่อนร่วมงานเราบอกว่าไม่ต้องโทรไปคุยหรอก แบบเหมือนหัวหน้าตัวปลอมเขาไม่รู้เรื่อง เดี๋ยวรอหัวหน้าตัวจริงมาวันที่16เลยอะไรเงี้ย เราก็เลยไม่ได้โทรไป เพราะว่าขี้เกียจคุย คุยไปเขาก็ ครั้งที่แล้วเราก็เหมือนเคยถามเขาครั้งนึงแล้วเรื่องอะไรนะเรื่องเดียวกันเนี่ยแหละว่าทำไมฉันจะต้องขึ้นเวร วันอาทิตย์ถึงวันอาทิตย์อะไรเงี้ย จำไม่ได้แล้วว่าเขาตอบว่าอะไรแต่ว่า มันไม่ make sense อะ สิ่งที่เขาตอบมามันไม่เลิศเราก็เลยรอคุยกับหัวหน้าตัวจริงเลยดีกว่าจะได้จบๆนึกออกปะคุยหลายคนก็มากคนก็มากความช่วยอะไรก็ไม่ได้อีกต่างหาก ใช้แป้งพรนะ แล้วก็รองพื้นเมื่อกี้ใช้ของ Skintific นะมันก็ดีเหมือนกันแต่มันแห้งไวไปหน่อยเพราะเราปกติไม่ค่อยเคยใช้ cushion เท่าไหร่ ถึงนั้นละก็เลยรอไปคุยวันนี้วันนี้เป็นวันที่16ใช่ปะซึ่งเราเป็นคนภาษาเยอรมันคือพูดได้แบบไม่มีปัญหาแต่เราก็ไม่อยากคุยไปอยู่ดีไม่รู้เหมือนกันเป็นคนแบบเหมือนช่วงหลังๆไม่ค่อยอยากคุยกับใครเลย ไม่อยากคุยกับใครเลยตอนไปส่งไปรษณีย์อะไรเงี้ยก็ บอกแฟนว่าเราไปตรงนี้ดีกว่าที่มันเป็น ตู้ส่งของอัตโนมัติอะเพราะว่า ไม่อยากคุยกับใครบอกแฟนว่าไปตรงนี้เถอะไม่อยากคุยกับใครไม่อยากพูดแม้กระทั่งฮัลโหลกับใครอะไรแบบเนี้ยนะไม่รู้เหมือนกันว่า เกิดอะไรขึ้นเป็นซึมเศร้าหรือแบบเป็นอะไรไม่รู้ นั่นแหละสรุปก็คือเราต้องโทรหาหัวหน้า เพื่อจะมาคุยว่าเอ้าทำไมถึงต้องขึ้นวันกลายเป็นอาทิตย์ถึงวันอาทิตย์ล่ะฉันกังวลเรื่องพักร้อนนู่นนั่นอะไรเงี้ย หัวหน้าก็บอกว่ามาเดี๋ยวฉันเช็คดูให้เธออีกทีนึง ว่ามันยังไง <laughs> มันยังไงกัน หัวหน้าก็เช็คในตารางเวรใช่ไหม ก็คือสรุปก็คือเป็นอาทิตย์ถึงอาทิตย์จริงๆแล้วเขาก็บอกว่า เดี๋ยวฉันจัดการให้เธอต้องขึ้นศุกร์ถึงศุกร์ไม่งั้นมันจะมีปัญหากับพักร้อนใช่ไหมแล้วเขาก็บอกคนนั้นด้วยคนที่จัดอะ ว่าคนนี้เขาต้องขึ้นศุกร์ถึงศุกร์นะเดี๋ยวมีปัญหาเรื่องพักร้อนนู่นนี่นั่นก็คือจบไปใช่ปะแล้วหัวหน้าก็พูดต่อว่า เดือน5เธอเซ็นปกติมันจะมีใบ มันจะมีตารางเวรใช่ไหมที่เราต้องขึ้นเวรวันไหนวันไหนอะไรเงี้ยแล้วมันก็จะมีเวรเสริมเช่นเวรต้องไปประชุมนู่นนั่นประชุมตึกอะไร feel นั้นอะ ซึ่งเดือน5เราไปเขาบอกว่าเธอเซ็นไปมันจะมีใบมาใช่ป่ะว่าวันไหนวันไหนทำงานถึงวันไหนแบบกี่โมงถึงกี่โมงอะไรเงี้ยแล้วเวรไอ้ที่ไปประชุมตึกอะมันก็จะอยู่ในนั้นด้วย2 ชั่วโมงที่ไปประชุมตึกมานู่นนั่นแล้วเราเซ็นชื่อไปแล้วเขาบอกว่าคุณไม่ได้มาไม่ใช่หรอวันที่ไปประชุมตึกแล้วเราเป็นคนมึนๆเนอะปะเป็นคนที่แบบว่า ทำอะไรแล้วก็ผ่านไปเลยแบบไม่ได้มาจดจำบางคนเขาจดกระทั่งชั่วโมงทำงานนู่นนี่นั่นเลยนะแล้วก็พอสิ้นเดือนก็เอามาคำนวณว่าที่ทำงานคิดเงินถูกไหมนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแต่เราไม่ใช่คนแบบนั้นเราเป็นคนแบบ คิดตลอดว่าการทำงานแบบองค์กรใหญ่ๆโรงพยาบาลนู่นนี่นั่นเขาจะต้องคิดดีแล้วมันเป็นแบบ professional อะนึกออกปะเราก็เลยเป็นคนปล่อยๆไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่เราก็เซ็นไปเลยและเราเพราะเดือนนั้นนะไม่ได้ลาป่วยไม่ได้อะไรก็คือมันก็ต้องถูกต้องอยู่แล้วใช่ปะ แล้วเขาก็บอกว่าคราวหน้าเวลาจะเซ็นนะให้ดูก่อนนะเพราะว่าเธอไม่ได้มาตอนประชุมตึกอะ ถ้าเธอเซ็นแบบนี้มันหมายถึงว่าเธอโกงเขาพูดอย่างนี้เลยนะหมายถึงเธอโกง นี่ก็นึกไปนึกมา เดือน5ประชุมตึก ฉันไปนี่ ฉันไปประชุมตึกเดือน5นี่ก็บอกว่าฉันไปนะฉันไปเดือน5แต่เดือน6อะไม่ได้ไปแล้วเราก็ถามเขาว่ามันเพิ่งจัดไป2ครั้งไม่ใช่เหรอคือแก๊งหัวหน้าใหม่เนี่ยเขาเพิ่งมาเดือน5เนี่ยประชุมครั้งแรกเดือน6ประชุมครั้งที่2เดือน6ไม่ได้ไปถึงเราว่างแต่ไม่ได้ไปเพราะขี้เกียจ เพราะว่าบรรยากาศตอนประชุมตึกอะมัน บอกไม่ถูกอะก็ไปฟังเขาพูดอะไรเงี้ยมันได้ชั่วโมงทำงานก็จริงมันได้ชั่วโมงทำงาน2ชั่วโมงแต่ว่า มันอึดอัดอะมันไม่อยากฟังมันบอกไม่ถูกอะ ก็เลยรอบ2เราก็เลยไม่ไป แล้วเขาก็เนี่ยเขาก็บอกเราเราก็บอกว่าฉันไปมานะฉันว่าฉันไปมานะอะไรเงี้ยเขาบอกโอเคงั้นเดี๋ยวฉันจะไปตรวจสอบดูก่อน อะไรเงี้ยแต่ถ้าเธอมาฉันก็ขอโทษด้วยอะไรเงี้ยใช่สิมึงต้องขอโทษกูค่ะ <laughs> กูไม่ได้โกงเนาะ นั่นแหละก็สรุปก็เป็นตามนั้น กังวลมากเลยนะว่าถ้าวันหนึ่งหัวหน้าคนนี้เกษียณสมมติว่าเขาเกษียณก่อนที่เราจะออกอ่ะ หรือเขาลาป่วยหรืออะไรเงี้ยจะต้องมีปัญหาแน่เลยเพราะว่าคนที่มาจัดเวรแทนอ่ะเราบอกอะไรเขาไม่ฟังเราเลยนะเราบอกว่า ฉันต้องขึ้นศุกร์ถึงศุกร์นะไม่งั้นพักร้อนฉันจะมันเคยคุยกับเขาครั้งแล้วเดือนก่อนนู้นอ่ะเขาก็บอกว่าอะไรนะ ไม่เธอต้องมาขึ้นตามนี้เหมือนตามที่เขา plan อะไรแบบเนี้ย นี่ก็แบบ หรอ แล้วก็เลยไม่ได้พูดอะไรกับเขาอีก แล้วก็รอหัวหน้าตัวจริงมาแล้วก็คุยกับหัวหน้าตัวจริง ก็เลยสำเร็จนะงงมากว่าถ้าเกิดเขา นึกออกปะว่าถ้าหัวหน้าเราแบบไม่มาอีกแล้วอะเราจะทำยังไง เพราะคนนี้พูดไม่รู้เรื่อง พูดไม่รู้เรื่อง แล้วเราคิดไว้แล้วนะว่าเราจะทำยังไงเราคิดไว้แล้วถ้าเกิดเขายังจะ plan แบบนั้นเราจะลาป่วยเพราะว่า เรารู้สึกว่ามันไม่แฟร์กับเราเพราะว่าอีเวนต์ดึกที่ขึ้นอาทิตย์เว้นอาทิตย์เนี่ยเขาทำกันมาเป็น10ปีเนาะปะเพื่อนร่วมงานที่ขึ้นดึกด้วยกันอะ ทำงานมา12ปี ก็เป็นอย่างนี้มาตลอดแล้วทำไมอยู่ๆจะต้องมาเปลี่ยนที่ฉันเกิดอะไรขึ้นคะ เราก็คิดไว้แล้วแหละเจอใบลาป่วยกระหน่ำแน่เพราะว่า หนึ่งไม่ได้ชอบทำงานอยู่แล้วค่ะ แล้วก็อย่ามาทำให้ฉันรู้สึกว่ามันไม่แฟร์เนอะปะเพราะไปทำงานเราก็ทำเต็มที่อ่ะแล้วก็ไม่ได้มีแบบ คิดว่าตัวเองเป็นคนที่ปัญหาน้อยนะ เพราะว่าแบบอะไรก็ได้ช่างมันไม่เป็นไรอย่างเรื่องเวรเนี่ยถ้าเกิดมันไม่กระทบกับพักร้อนเราก็จะไม่โทรไม่ไปอะไรเขานะ ก็ไงๆก็ได้เอาขึ้นก็ขึ้นอะไรเงี้ยแบบเขาให้ขึ้น8วันก็ขึ้น แบบเวลามีปัญหามีคนรับป่วยต้องขึ้น8วันอ่ะก็ไปขึ้นอะไรเงี้ย แล้วก็ คิดว่าค่อนข้างทำงาน complete แบบเขาสั่งอะไรก็จะได้ตามนั้นอะ ไม่รู้ความรู้สึกของหัวหน้านะมีความรู้สึกของเราฝ่ายเดียว ก็ถ้าเกิด แต่ก็นั่นแหละแผนไว้เฉยว่าถ้าเกิดมันไม่แฟร์ฉันจะลาป่วยแต่ก็สรุปก็คือหัวหน้าก็คือจัดการให้แล้วแต่มีอีกสิ่งหนึ่งที่อยากจะพูดกับเขาคือ เขาอะชอบจัดให้เราหยุดโดยที่เราไม่ได้ขอเพราะว่าชั่วโมงเกินเรามันเยอะใช่ไหมแล้วเราเคยขอหยุดเขาแล้วตอนนู้นเนี่ยที่เคยมีธุระขอหยุดเขา4 วันมั้งแต่เวรเราอะเกินตอนนั้นมัน80กว่าชั่วโมง4 วันมาเท่าไหร่94 94เท่าไหร่คะ93 27 94 36เวลามันเกินเยอะ เราก็ขอเขาหยุด4 วันใช่ไหมสรุปคือ ไม่ได้ วันนี้ขอหยุดไม่ได้ค่ะได้หยุดวันที่ไม่ได้ขอ นี่ก็เลยนึกอยากจะพูดกับเขาว่า แบบ อ๋อนี่พูดกับเขาอันนี้เรื่องว่าชั่วโมงเกินทำไมฉันจะต้องกลายเป็นได้ขึ้นแค่อาทิตย์ละ6 วันเพราะว่าชั่วโมงเกินอะไรเงี้ยเขาบอกไม่ถ้าขึ้นศุกร์ถึงศุกร์เหมือนเดิมอะไรหัวหน้าเขาพูดอย่างนี้ไง เราก็เลยไม่ได้พูดไปจริงๆอะเราอยากจะขอเขาหยุด ตอนวันเกิดเราช่วงเดือนตุลาเรามันจะมี7 วันใช่ไหมเราขอหยุดตรงกลางอาทิตย์พอดีเราก็เลยอยากจะเอาอีชั่วโมงเกินเราอะไปหยุดตรงก่อนหน้า ของวันเกิดเราเราจะได้ไม่ต้องไปทำงานสองขยัก แต่ก็ไม่ได้พูดเพราะว่า มันหลายเรื่องแล้วไง <laughs> นึกออกปะ มันหลายเรื่องแล้วไงเราก็เลยไม่อยากจะมีปัญหาเยอะก็เลยช่างมันแล้วมันเดือนตุลาอีกตั้งนานไง เราก็เลยปล่อยมันก่อน เดี๋ยวค่อย เขียนอีเมลไป หาเขา แต่เบื่อ มันไม่ใช่เรื่องที่เราต้องโทรไปเนอะปะ ทำไมเวรเรานี่จัดง่ายสุดเลยนะ เพราะว่า ก็คือรันไปอาทิตย์เว้นอาทิตย์อาทิตย์เว้นอาทิตย์ศุกร์ถึงศุกร์ศุกร์ถึงศุกร์ตลอด ตลอดไป ไม่ต้องคิดอะไรมากแต่ก็ยังมีปัญหาอีกก็ไม่รู้เหมือนกันว่า ปัญหามันคืออะไร นี่ขนาดเป็นคนแบบเหมือนที่บอกอะพูดภาษาเยอรมันได้นะยังไม่อยากจะโทรไปเลยไม่รู้เหมือนกันว่าทำไม ขี้เกียจ ไม่อยากคุยกับใคร ทั้งที่คุยหัวหน้านี่ก็คือรู้จักกันนะตอนขึ้นเวรตอนกลางวันก็คุยกัน แบบไม่มีปัญหาอะไรแบบไม่ใช่กลัวเขาอะ แต่แค่ไม่อยากไปไม่อยากโทรไปแค่นั้นอ๋อแล้วก็ต้องโทรไปหานัดหมอนัดอะไรเพียบไปหมด คือเราไปผ่าตัดซีสต์ที่มดลูกมาใช่ไหมล่ะแล้วตอนนี้หมออ่ะบอกให้เรากินยา2 ปีกินยาคุมทุกวัน2 ปีทุกวันเลยนะแบบไม่เว้นให้ประจำเดือนมา ไปเวลา2 ปี แล้วตอนนี้เกือบจะ2 ปีแล้วแล้วหมอผู้หญิงหมอประจำตัวเราดันเสียชีวิต เราก็เลยต้องตะเวนหาหมอใหม่วันนั้นวันศุกร์มั้งโทรไปแบบ โทรไปหลายที่มากโทรไป2 ที่ไม่รับคนไข้ใหม่อีก2 ที่ไม่มีคนรับโทรศัพท์ แล้วก็ก่อนหน้านั้นเคยโทรไปอีกที่หนึ่งก็ไม่รับคนไข้ใหม่เหมือนกันอะไรเงี้ยแล้วปกติอ่ะหมอคนที่เสียชีวิตอ่ะเขาจะมีป้ายติดหน้าคลินิกว่า ถ้าเกิดเหตุฉุกเฉินให้ไปติดต่อที่หมอคนนี้คนนี้เหมือนหมอแบบ ยังไงอ่ะเขาเรียก Vertretungsarzt ก็คือ เหมือนถ้าคนนี้เขาไม่ว่างหรือพักร้อนหรืออะไรเงี้ยให้ไปติดต่อหมออีกคนหนึ่งแบบหมอสำรองอะไรแบบเนี้ย เราก็โทรไปใช่ไหมอีหมอสำรองนี่ก็โทรติดยากมาก โทรไปทีแรกไม่มีใครรับโทรไปหลายสายมาก4 สายมั้ง คือมันเป็นเหมือนคลินิกที่อยู่แถวแถวโรงพยาบาลเลยดีไม่ดีจะได้หมอคนเดิมกับคนที่ผ่าตัดให้เราด้วยซ้ำนะเพราะว่ามันเป็นแบบสาขาเดียวกับโรงพยาบาลอะไรเงี้ย ก็สรุปวันนี้โทรแล้วก็นัดได้ทีแรกเขานัดให้เราเดือน8เลย เดือน8ว่านัดเร็วสุดได้เดือน8นะคะอะไรเงี้ยนี่ก็บอกว่าแต่ฉันน่ะต้องกินยาคุมถึงเดือน สิ้นเดือน7นะ แล้วเราก็ถามเขาว่าฉันเนี่ยมียาคุมอยู่เหลือแค่10 เม็ด ฉันต้องหยุดเลยยาฉันควรจะหยุดยาเลยหรือฉันควรจะกินถึงสิ้นเดือน7แล้วค่อยหยุด หรือกินต่อไปเรื่อยๆจนถึงจะถึงนัดครั้งต่อไปอะไรเงี้ยแล้วพยาบาลก็บอกว่า ฉันให้คำตอบเธอไม่ได้หรอกเพราะว่ายังไม่รู้เลยว่าเธอทำผ่าตัดอะไรมานู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย แล้วเขาก็เลยเลื่อนนัดให้ใหม่เป็น สิ้นเดือน7ก็จะเป็นช่วงไอ้นี่พอดีที่เราแบบว่า กินยาคุมครบพอดี2 ปีอะไรเงี้ย ก็พอดีไป โชคดีไป แล้วทีแรกทำไมไม่นัดให้เราเดือน7งง บอกว่าไม่มีคิวว่างเลยค่ะมีแต่เดือน8นี่ไงว่างแล้วเดือน7โกหกเหรอ คุณโกหกหรือเปล่าคะ แต่เขาอาจจะเป็น feel เหมือนแทรกคิวให้หรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ก็นั่นแหละก็คือสรุปได้แล้ว นัดที่นี่ยากมาก หมอคือแบบคิดว่าหมอน่าจะมีไม่เพียงพอกับปริมาณของคนไข้อะ แบบโทรไปที่ไหนที่ไหนก็แบบไม่รับคนไข้ใหม่ไม่รับคนไข้ใหม่อะไรเงี้ย นี่ยังพูดกับแฟนเลยว่าเขาน่าจะเขียนติดไว้หน้าเว็บไซต์หน้าคลินิกเลยนะเพราะเบอร์โทรเราก็เอาไปเอามาจากเว็บไซต์เนอะปะ เขาน่าจะแบบขึ้นตัวหนังสือสีแดงไว้เลยว่าไม่รับคนไข้ใหม่จะต้องไม่ต้องเสียเวลากันทั้งสองฝ่ายหมายถึงว่า พยาบาลก็ไม่ต้องมาเสียเวลารับโทรศัพท์เราเนอะปะ แล้วก็เราก็ไม่ต้องเสียเวลาโทรไปได้ไปหาคลินิกอื่นเลย แต่ก็นั่นแหละก็ต้องไปตรวจอีกนะเบื่อไม่อยากไปเลย ทุกคนคิดดูเอาละกันขนาดส่งไปรษณีย์ยังไม่อยากจะพูดกับคนส่งเลยว่า ส่งคืนค่ะแค่เนี้ยยังไม่อยากจะพูดกับเขาแล้วตอนนี้ต้องไปหาหมออ่ะ คิดดูว่า <laughs> ฉันจะรู้สึกอย่างไร ใกล้เสร็จแล้ว ผมเนี่ยไม่ได้จะทำทรงนี้นะติดกิ๊บขึ้นไปเฉยให้มัน แต่งหน้าง่าย เวลาเราดูคลิปคนอื่นแต่งหน้าที่เขาปล่อยผมปกหน้าปกตาเราขัดใจทุกทีว่าบางคนทารองพื้นใช่ป่ะแต่ผมยังแบบลงมาอย่างนี้อยู่เลยแล้วรู้สึกว่า ทาได้ไงอะทารองพื้นได้ไง ตัวจริงหน้าแดงฉานในกล้องมองไม่เห็นเลยงง เสร็จแล้ว อาจจะไปเตรียมทำกับข้าวจะหมักไปหมักไก่แล้วก็เดี๋ยวรอแฟนกลับมาแล้วก็ไปซื้อของด้วยกันแล้วก็จะมาทำเค้กด้วยกันนะคะ ชีวิตวันหยุดของเราเนาะ มีความสุข มีความสุขวันหยุดอะไรก็ได้ที่ไม่ได้ไปทำงานพยาบาลนะมีความสุขหมดเลยไปทำงานอื่นก็มีความสุขนะ เมื่อก่อนที่ไปช่วยพี่สาวขายของก็ไม่ได้รู้สึกว่า ลำบากไม่อยากตื่นไปอะไรเงี้ยไม่ได้รู้สึกแบบนั้นน่าจะเป็นแค่อาชีพพยาบาลที่เราไม่ชอบทำบางทีก็เข้าใจว่าเอ้ยฉันขี้เกียจหรือเปล่าเป็นคนขี้เกียจหรือเปล่าแบบไม่อยากทำงานใช่ไหมอะไรเงี้ยแต่คิดว่า แค่อาจจะไม่ใช่อาชีพพยาบาลแค่อาชีพพยาบาลอย่างเดียวที่เราไม่อยากทำนะ ก็ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวถ้าขอพาสปอร์ตได้อะไรได้อาจจะไปทำอาชีพอื่นนะมาดูกันว่าเราขี้เกียจเองหรือมันเป็นอาชีพเราที่เราไม่ชอบทำนะ ทำเล็บใหม่ๆสวยไหม